สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 กับผมพัชพล คำพีระนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อลักษณะอากาศในวันนี้นะครับผม ความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นนะครับ ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ขณะนี้มีกำลังอ่อนลงนะครับผม ลักษณะเช่นนี้นะครับ จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกในตอนเช้านะครับ โดยคาดหมายลักษณะอากาศในวันนี้นะครับผมคาดว่ามีอากาศเย็นนะครับ ลมเป็นลมตะวันออกนะครับ ความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีหมอกในตอนเช้าครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16-19 องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศนะครับผม โดยที่กลางวันค่อนข้างร้อนนะครับผม แล้วก็กลางคืนค่อนข้างเย็นนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ขอพี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ จากฝุ่นด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน